สวัสดีค่ะ วันนี้มาอีกแล้วนะคะ พามาชมบอนสีนะคะ บอนสีวันนี้จะถ่ายบอนสีอะไรให้ดู ก็คือตู้นี้ เดิมจะเป็นตู้บอนสีที่เราเอาต้นชายชน ต้นแรทั้งหลายนะคะ บอนแรของเรามาไว้ตู้นี้ แต่พอดีน้ำเขาเน่าเราก็เลยทำการเปลี่ยนเสร็จแล้ว ก็ได้ย้ายบอนสี ตู้อื่นมาใส่แทนนะคะ นั่นก็คือ คราวก่อนนะคะที่ถ่ายให้ ได้ชมกันนะคะ ก็จะมี บอนสี ตับหนุมานนะคะ ที่ว่าหลายต้นเลยนะคะที่เอามาไว้ ก็จะมีหนุมานอมพลับพลานะคะ คราวก่อนที่ถ่ายให้ได้ชมกันที่ว่าความแตกต่างของหนุมานอมพลับพลาเข้าเฝ้าแล้วก็ถวายแหวนที่ว่าแตกต่างกันยังไงนะคะคราวที่แล้วก็ได้ถ่ายให้ได้ชมกันแล้วนะคะ วันนี้มาดูใบนี้เห็นไหมคะเขาขึ้นมาใหม่ หนุมานอมพลับพลานะคะ ขึ้นมาใหม่เขาก็จะหวาน สวยพื้นใบก็จะขาว ขาวมีเขียวปน มีชมพูกระดูกใบก็จะสีชมพูนะคะ ขึ้นมาใหม่นะคะ แล้วก็ขึ้นมานานก็จะเป็น แบบนี้นะคะ จะมีสีเขียวปนเยอะ มาให้ดูใบก่อนๆใบแรกๆนะที่ขึ้นมานี่ค่ะ นี่ก็คือหนุมานอมพลับพลา หลายวันผ่านไปใบเขาก็จะเปลี่ยนเป็นประมาณนี้เนาะ ใบใหม่นี่ใบใหม่สีสวยเลยค่ะ ขอบใบก็จะสีเขียวเหมือนกันนะคะ ตับหนุมานก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ต้นนี้ก็หนุมานถวายแหวนดูขอบใบของเขานะคะ สีเขียวแล้วก็มีขาวๆตรงขอบด้านในเห็นไหมคะ ใบนี้ขึ้นมาใหม่สีขาว สีขาวกระดูกใบก็ยังไม่ชมพู นี่นะคะมีความแตกต่างนะคะ มีสีขาวโผล่ขึ้นมาพื้นใบสีขาวแล้วก็เขียวและก็กระดูกใบ ก็จะมีชมพูนิดๆนี่ค่ะ ขอบใบก็ไม่ค่อยจะแตกต่างเท่าไหร่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น3ใบนี้ เข้าเฝ้านี่เข้าเฝ้านะคะ ดูขอบใบ ตัวนี้ถวายแหวน ตัวนี้เข้าเฝ้าเข้าเฝ้ารู้สึกจะ สีชมพูจะเยอะกว่านะคะ แล้วก็มีสีเข้มกว่าถวายแหวนพื้นใบนะคะ ให้สังเกต ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นแยกหน่อมาเนาะก็ยังไม่ใช่โตเต็มที่ แยกหน่อมา นี่ถวายแหวน อมพลับพลาอมพลับพลานี่เขาจะสวยแบบนี้ล่ะค่ะ สีขาว อมชมพู มีเขียวปนแกมข้างใน อันนี้ก็มีเขียวนะคะ แต่เขียว ปลือคนละแบบนะคะ จะมีด้านขอบ คล้ายๆกัน ทรงใบก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าถ้าเป็น อมพลับพลาทรงใบเขาจะใหญ่กว่า ไปถ่ายให้ได้ชมกัน แล้วก็มี เพื่อนๆพี่ๆเขาขอมาเนาะเขาบอกว่าถ่ายต้นอื่นด้วย อย่าถ่ายแต่ชายชน นี่ก็ต้นนี้นะคะ องคุลีมาน เห็นไหมคะ กำลังต้นโต องคุลีมาน ถ้าโตเต็มที่นะคะ พื้นใบเขาก็จะ สีแดงเข้ม ก็รอดูอยู่นะคะ ก็ใช้เวลาอยู่เหมือนกันนะคะ นี่ก็แดงแต่ ตรงกลางใบ ไม่ว่าจะใบเล็กใบใหญ่ นี่ก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ ใช้เวลาปลูกก็ 2-3 เดือน 4 เดือนกว่าจะได้นะคะ เอามาดูต้นนี้ พระพันวษานะคะ ได้มาในนามพระพันวษา มีใบใหม่ออกมา เห็นไหมคะ ยังไม่แดงนะคะ ออกจากขาว แล้วก็ มีแดงนิดๆ ขอใบสีเขียว เข้มเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูนางไหมที่แยกหน่อนะคะ นี่นะคะ นางไหมของเรา มีหลายต้นอยู่นะคะ นี่ 5-6 ต้นอยู่ ส่วนต้นนี้ กุมภกัน อันนี้กุมภกัน กุมภกันก็ กำลังจะสวย ค่ะ ต้นนี้นะคะ ใครทราบนะคะ ก็คอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะคะ ได้มาในนามคนขายเขาบอกว่า เศียรพญานาค แต่ว่า ค้นหาไม่เจอนะคะ นี่ค่ะ ดูจุดตรงกลางใบของเขานะคะ เห็นไหมคะ เป็นจุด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 อันขาวๆไม่ใช่นะคะ ขาวๆคือน้ำ โดนน้ำนะคะ แต่ว่าจุดสีแดงๆเห็นไหมคะ ขอบใบก็จะเขียวเข้ม ได้มาคนขายเขาบอกว่าเศียรพญานาคนะคะ แต่พยายามไปดูไม่ว่าจะเป็น YouTube ก็ไม่เจอนะคะ มีแต่ ชื่ออื่นนะคะ ไม่แน่ใจถ้าใครทราบก็คอมเมนต์เข้ามาด้วยนะคะ จะได้ทราบ อ้าวต้นนี้ม่วงมงคล ม่วงมงคลก็สีสวยนะคะ สีม่วงแบบว่าสวย ไหนมาดูจอมทัพจอมทัพ เดี๋ยวนะคะ โอ้มันอยู่ลึกหน่อยก็เปลี่ยนกระถางเลยยังหามุมไม่เจอ นี่จอมทัพของเรา นี่ค่ะ กำลังจะโตนะคะ มีอยู่4ใบ 4ใบกำลังจะโตโตช้าอยู่ ต้นนี้ ไกรทองประเสริฐนะคะ มีอยู่ไม่กี่ใบ ต้นนี้ก็ไก่น่าจะลงหัวนะคะ อยู่อย่างนี้นะคะ ไก่แก้วตัวงามก็อยู่อย่างนี้ของเขาตั้งนานแล้ว ไม่แตกใบ นานแล้วนะคะ เป็นเดือนแล้วไม่แตกใบอยู่อย่างนี้2ใบ ส่วนต้นนี้ทอแสง ทอแสงนี่ปกติสีหวานชมพู ดูตอนนี้มีสีเขียวด้วย ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรทำไม หน้าเขาเขียวจังเลย ทอแสงนะคะ ทีนี้ ต้นนั้นก็จะมีลูกไม้บ้างอะไรบ้างเนาะ หลวงราชนะคะ5ใบแล้วนะคะตอนนี้ อ้าวมาดู ตู้นี้เลย ตู้นี้ มีอะไรบ้าง ต้นนี้ใบใหญ่ๆก็จะเป็น มงกุฎเพชร เห็นไหมคะ ก็จะมีสีชมพูนะคะ มีเม็ด สีชมพู พื้นใบก็จะเป็นชมพู อมขาวแล้วก็กระดูกใบสีเขียว เห็นไหมคะ ชัดเจน ความสวยงามของเขา ถ้าใบมีอายุนานหน่อยก็จะเป็นแบบนี้ มงกุฎเพชรบางทีก็ออกมาหน้าหวานนะคะ บางทีก็ ออกมา หน้าเขียวเข้มแล้วแต่เขาเลย ตู้ <coughs> นี้ก็ไม่มีอะไร ต้นนี้ก็จะเป็นฮกหลง แตกลูกแตกหลานออกมาเยอะเลย ปล่อยเขาไว้อย่างนี้แหละ ว่าจะเอาออกนอกตู้ก็พอดีมีตู้ว่างก็เก็บไว้ก่อน ก็เขาก็สวยงามนะคะ ใบของเขาก็สวยงาม อ้าวมาดูต้นนี้เลยค่ะ หนุมานออกศึก โอ้ ตอนได้มาเขาก็สีอีกแบบหนึ่งนะคะแต่มาอยู่ กับเราเขาก็สีอีกแบบหนึ่งเห็นไหมคะ ดูใบของเขาเหมือนลายเสื้อหนุมานนะคะ สีสวยนะคะ ชมพูขาวเขียว โอ้สวยจริงๆคนตั้งชื่อนี่ก็ ตั้งชื่อได้ไพเราะเพราะพริ้งมากเลยหนุมานออกศึก นี่ค่ะ สวยนะคะ ขอบใบสีเขียว กระดูกใบก็จะสีชมพู ชมพู แดงนะคะดู ความงดงามของหนุมานออกศึก ตู้นี้ก็ไม่มีอะไรมากตู้นี้ก็จะ เจ้ากรุงไกเซอร์เห็นไหมคะ ให้เขาออกเป็นทรงพุ่มแบบนี้แหละ เดี๋ยวพอโตหน่อยจะเอาออกไปตั้ง โชว์หน้าบ้านละ ผีเสื้อชมพู โอ้กอใหญ่เหมือนกันนะคะสูงต้นสูง ใบเยอะ อิเหนาก็ให้เขาอยู่อย่างนี้แหละ ตู้นี้โล่งก็เลยใส่แต่ต้นไม้ที่แบบว่าที่บ้านไหนก็มีเนาะ แต่ก็ชอบคนปลูกก็ชอบ ต้นไม้อื่นยังอยู่ในตู้ได้ อิเหนาของเราก็อยู่ในตู้ได้เจ้ากรุง ไกเซอก็อยู่ในตู้ได้ดูลูกเขา หลายต้นนะคะ ให้เขาเป็นทรง พุ่มใหญ่ ต้นนี้ก็มีอยู่สองใบ ไก่ราชาวดีสองใบของเขานะคะ สงสัยจะลงหัว ไม่มีการแตกหน่อออกมาเลย ค่ะสำหรับคลิปนี้ถ่ายให้ชมเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ